ใครที่ชอบบ้านสไตล์นอร์ดิกทรง L แล้วก็ปรับเป็นพูลวิลล่าได้ด้วยนะครับ ชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยช่องจะพูดเรื่องบ้านกันนะฮะที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้นะครับขออนุญาตเกริ่นนิดนึงก็คือทางท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้ชาย อยากได้บ้านเป็นสไตล์นอร์ดิกปกติจะเป็นขาวๆมีไม้ผสมอะไรเงี้ยแต่นี้คืออยากให้ออกเป็นโทนเข้มนิดนึงมีกลิ่นอายของความเป็นสุภาพบุรุษนิดนึงนะครับแล้วก็อยากได้สามห้องนอนนะฮะก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยให้เป็นตัว L ทีนี้มาดูการวางฟังก์ชันการใช้งานของพี่เอกกันนะครับก็คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราเอาแนวทิศตะวันออกนะครับเป็นพื้นที่ด้านหน้าบ้านฉะนั้นในส่วนที่เป็นขาตัว L ที่เป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยพี่เอกเอาไว้ตรงนี้เลยถ้าเกิดเข้ามาทางด้านหน้าเนี่ยที่เป็นพื้นที่ที่เราจะเว้นไว้ทำสระว่ายน้ำก็ดีนะครับทำเป็นสวนหินสวนธรรมชาติก็ดีเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะได้พื้นที่ต่อเนื่องกับห้องรับแขกเลยเวลาเรามองในห้องรับแขกปุ๊บออกมาก็จะเห็นพื้นที่เป็นการจัดสวนหรือมองเข้าไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ด้านที่เป็นจั่ว ของนอร์ดิกเอาไว้รับนะครับทำให้บ้านมันดูเด่นขึ้นนะฮะแล้วในส่วนที่เวลานั่งในห้องรับแขกเนี่ยเราจะมีระเบียงทั้งด้านหน้าด้านข้างเป็นรูปทรง L นะครับล้อกันกับตัวแปลนที่เป็นทรง L เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวเป็นโต๊ะเล็กๆนะครับในห้องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าพี่เอกเซตครัวเนี่ยไปอีกด้านหนึ่งคือ ปีกด้านซ้ายที่เป็นด้านทิศใต้นะครับตรงด้านทิศใต้ตรงนี้คือพี่เอกเซตว่าเอาเป็นห้องเก็บของลานซักล้างได้แล้วก็เป็นห้องครัวเพราะว่าต้องการให้มันเกิดการระบายอากาศที่ดีนะครับแล้วก็ เวลาใช้งานในช่วงกลางวันเนี่ยพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ทางท่านแม่บ้านมาใช้งานในตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องมีห้องน้ำนะครับเพราะว่าในห้องรับแขกเนี่ยเราไปห้องน้ำไว้นะครับเดินจากห้องรับแขกมาตรงนี้ก็ประมาณสักเจ็ดเมตรนะครับก็ถือว่าไม่ไกลก็ผ่านระเบียงที่เป็นระเบียงต่อเนื่องใช้ร่วมกันระหว่างปีกด้านหนึ่งด้านทิศ ตะวันออกกับปีกด้านทิศตะวันตกก็สามารถใช้ระเบียงนี้ได้ก็ทำให้เกิด movement เนาะเวลาเราเดินจากตรงนี้ก็จะเห็นสวนมองจากด้านหน้าบ้านมาก็เห็นสวนตรงนี้เหมือนกัน นะครับอันนี้คือโซนนิ่งเนาะพอถัดจากห้องครัวไปเนี่ยครับก็ด้านหลังห้องครัวนี่ก็เป็นห้องเก็บของห้องเก็บของเนี่ยจริงๆถ้าเป็นห้องเปิดกึ่งเปิดเนี่ยก็สามารถจะวางพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าได้เหมือนกันนะครับก็ใช้ในบริเวณห้องนี้ได้เลยแล้วก็มันเป็นด้านทิศตะวันตกเนาะก็ทำให้สามารถจะตากผ้าได้อะไรได้อ่ะกลับมาที่บริเวณห้องรับแขกนะถัดจากห้องรับแขกไปก็จะเป็นโซนห้องนอนทั้งหมดสามห้องนะครับทั้งสามห้องนอนเนี่ยพี่เอกดีไซน์ไว้ให้มีห้องน้ำในตัวนะครับอันนี้เป็นความต้องการของเจ้าของบ้านแล้วทุกห้องเนี่ย take view เหมือนกันได้วิวเท่าเทียมกันคือเข้าไปในห้องแล้วเนี่ยพูดถึงในห้องแรกเนาะก็จะมีในส่วนของ walk in closet เลยเข้าในห้องนอนปุ๊บก็จะมีเป็นห้องนอนใหญ่พื้นที่สี่เมตรห้าสิบคูณหกเมตรมีห้องมีห้องน้ำในตัวเนาะตรงนี้ห้องน้ำก็กว้างเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบก็สามารถแยกโซนเปียกโซนแห้งได้นะครับแยกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่นอนได้อยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบก็ตั้งเตียง king size ได้สบายๆนะครับตัดเข้ามาปุ๊บเปียกก็ปิดห้องซะก็สามารถทำเป็นห้อง walk in closet นะครับคือเป็นห้องแต่งตัวได้นะครับสามารถจะทำเฟอร์นิเจอร์ built in ได้นะครับอ่ะอันนี้ออกมาจากห้องนอนปุ๊บก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนเชื่อมต่อระหว่างปีกด้านซ้ายกับปีกด้านขวาคือทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนอีกสองห้องห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยไซส์เดียวกันนะคือไซส์ที่แคบที่สุดคือสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบสามารถจะตั้งเตียงห้าฟุตได้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวตัวหน้าห้องน้ำเนี่ยพี่เอกก็เซตเอาไว้ให้เป็นพื้นที่ที่วางตู้เสื้อผ้าได้พื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นทรง L นะครับเวลาวางห้องนอนตัว L shape เนี่ยก็จะทำให้การจัดสรรปัดส่วนห้องเนี่ยไม่ว่าวางเฟอร์นิเจอร์วางสัดส่วนห้องน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะลงตัวไม่เหลือเศษนะครับอันนี้คือภาพรวมฟังก์ชันการใช้งานแล้วในอนาคตเนี่ยใครที่อยากจะมีที่จอดรถนะครับพี่เอกก็แนะนำเนาะให้ไปต่อทางปีกด้านทิศตะวันตกได้เลยที่ติดกับทางห้องครัวเนี่ยเพราะว่าเวลาเรา จอดรถเสร็จเราหิ้วของขึ้นมาหิ้วกับข้าวอะไรเนี่ยสามารถเข้าทางด้านหลังที่เป็นลานซักล้างแล้วเข้ามาทางห้องครัวได้เลยโดยไม่ต้องเดินอ้อมเข้ามาทางห้องรับแขกแล้วถึงจะเดินเข้ามาทางปีกทางทิศตะวันตกทางนี้อีกนะครับอันนี้ก็ถือว่า วางแผนไว้สำหรับการต่อเติมบ้านในอนาคตส่วนของสระว่ายน้ำที่เป็นสไตล์พูลวิลล่าเนี่ยก็สามารถวางด้านหน้าได้เลยนะครับเพราะว่าด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกเนาะแล้วเวลามองเข้ามาที่ตัวบ้านเนี่ยมันทำให้บ้านดูเด่นขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือภาพรวมในการจัดวางฟังก์ชันของพี่เอกนะครับหลังจากการจัดวางฟังก์ชันแล้วนะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก็รูปลักษณ์ที่พี่เอกนำมาใช้นะครับอย่างที่พี่เอกเกริ่นไปนะคือบ้านหลังนี้พี่เอกเน้นให้เป็นสไตล์นอร์ดิกแต่ว่าออกกลิ่นอายความเป็นผู้ชายผู้ชายนิดหนึ่งเพราะว่านอร์ดิกเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบ earth tone เนาะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็หลังคานี้ก็ใช้เป็นโทนแบบสว่างๆได้นะครับเป็น single roof แต่ตัวเนี้ยคือท่านเจ้าของบ้านเป็นผู้ชายเนาะก็อยากให้ได้กลิ่นอายอย่างหนึ่งนะที่พี่เอกออกแบบมาเนี่ยมันเป็นนอร์ดิกก็จริงแต่พี่เอกเน้นโทนสีเข้มเลยก็หลังคาก็ใช้สีเข้มที่สุด ถึงเป็น single roof ก็เป็นสีออกสีเทาๆทีนี้ตัวไม้ที่มาใช้เนี่ยในการ ประกอบกับตัวบ้านแล้วก็แปะทั้งด้านนอกด้านในเนี่ยก็คือตัวผนังเป็นก่ออิฐฉาบปูนและไม้ที่ใช้เนี่ยทำสีเข้มได้เลยครับแล้วผนังก็จะเป็นสี loft ก็ได้ประตูหน้าต่างนะครับถ้าเป็นบ้านนอร์ดิกก็จะใช้พวกอลูมิเนียมลายไม้เนาะแต่พี่เอกมันใช้ใช้อลูมิเนียมสีดำเลยอย่างทรงยังได้อยู่นะทรงยังเป็นสไตล์นอร์ดิกอยู่แต่ว่าออกเข้มๆแมนๆนิดนึงแล้วก็แอบใส่พวกสไตล์ loft เข้าไปบ้างนะครับสไตล์ loft ก็มีเหล็กหน่อยแล้วก็มีในส่วนของอิฐโชว์แนวนะครับพวกผนังโชว์แนวต่างๆและเพื่อเป็นการให้บ้านมันไม่มืดจนเกินไปเนี่ยบางส่วนใช้สีขาวตัดนะครับทำให้บ้านมันดู ดูมีลูกเล่นแทนที่มันจะดู มืดไปหมดเลยก็ทำให้มีกลิ่นอายเป็นนอร์ดิกด้วยมี loft ผสมนิดๆคือโทนสีเนาะแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนิดนึงเพื่อให้บ้านมันเป็นดำจนเกินไปนะครับในส่วนของพื้นนะครับพื้นก็เป็นพื้นที่เป็นพวกคอสลอทั่วไปนะครับเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะผนังก็เป็นผนังก่ออิฐตัวหลังคาก็เป็น single roof ใช้ฝ้าที่เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับแล้วก็ ตี slope ตามโครงหลังคาไปแล้วในส่วนห้องนอนเนี่ยก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบไปก็ได้นะครับเพราะว่าเราใช้นอนอย่างเดียวเราไม่จำเป็นต้องเป็น volume เยอะเวลาติดแอร์เนี่ยมันจะไม่เปลืองโอเคภาพรวมเรื่องวัสดุประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เรามาสรุปเรื่องพื้นที่แล้วก็ไล่เรียงราคากันนิดนึงนะครับคือพื้นที่ทั้งหมดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดตารางเมตรนะครับราคาค่าก่อสร้างที่พี่เอกตั้งไว้คือ สองจุดห้า ล้านแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น วัสดุที่เป็นวัสดุท้องถิ่นเนาะหาง่ายในการทำราคาเนี่ยก็อยู่ที่ว่าผู้รับเหมาแต่ละรายเนี่ยเขามีความชำนาญมีความเข้าใจในเรื่องของการทำงานมากน้อยขนาดไหนเขาคิดราคาเท่าไหร่นะครับระบบฐานรากเป็นยังไงอาจจะแตกต่างกันบ้างบางพื้นที่บางจุดนะครับราคาที่พี่เอกเสนอไปก็เป็นราคาณปัจจุบันวันที่พี่เอกพูดถึงคลิปนี้นะครับก็ใครที่มีคำถามนะครับที่พี่เอกอาจจะพูดไม่ชัดอธิบายไม่ครบทิ้งคำถามไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับเดี๋ยวพี่เอกจะมาไล่เรียงตอบให้ฟังฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้พี่เอกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอกแล้วก็ทีมงานแบบบ้านสวนด้วยนะครับคลิปนี้พี่เอกต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ